น้องแอลลี่เผยเรื่องตอนเด็กๆ สวยแล้วยังมากไปด้วยความสามารถจริงๆสำหรับแอลลี่อัจฉริยานิติพล ลูกสาวของนักแสดงมากฝีมืออัมอมรินทร์กับจอยอัจฉริยา ต้องยอมรับเลยค่ะว่าตอนนี้แอลลี่นั้นฮอตมากๆ มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังโกอินเตอร์ไปถึงต่างประเทศเลยด้วย แอลลี่ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินเบอร์แรกในสังกัด โฟร์ วัน วัน Music และยังได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอีกมากมาย ที่สำคัญสวยออร่าสุดๆ นิสัยก็น่ารักจนได้ฉายาว่าลูกสาวแห่งชาติ ล่าสุดแอลลี่มาร่วมพูดคุยในรายการซานิเบาได้เบาของซานินิพาพร มีการพูดคุยกันอยู่หลายประเด็น และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่แอลลี่นั้นเคยโดนบูลลี่ด่าหยาบคายตั้งแต่เด็กๆ ทำไมหนูเพิ่งรู้จักคำว่าแก่แดดกับแรด คือตอนเด็กๆหนูพูดเยอะแล้วก็เห็นในคอมเมนต์ด่ากันว่าแรดแก่แดด หนูอ่านออกแต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรยังไม่เข้าใจ ก็เลยไปถามคุณแม่ ถึงรู้ ด่าหนูไม่สวยหนูเข้าใจ แต่ด่าแก่แดดหนูงงแปลไม่ออก ตอนนั้นอายุหกขวบโตมาก็เลยทำให้หนูพูดน้อยลง เอาจริงๆตอนเดบิวต์มาคือแทบจะไม่พูดอะไรเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว เหมือน balance ได้ว่าตอนเด็กๆกับตอนนี้ทำยังไงให้มันอยู่ตรงกลาง พูดแล้วน่าฟัง พูดแล้วมีน้ำเสียงที่โอเคสำหรับคนฟัง ตอนเด็กพูดเสียงดังมาก ตอนนี้พูดเหมือนมีเสียงลมเบาๆ ถ้าไปดูคลิปตอนนี้ก็จะมีคำพูดที่ว่า เฮ้ย ตอนเด็กๆแก่แดดมากเลย แต่ว่าตอนนี้ชอบน้องมากเลย คือเหมือนมันยังติดภาพนั้นอยู่ แต่ก็โอเคที่เขายังเห็นพัฒนาการของเรา ตอนเด็กๆก็เคยโดนเรื่องหน้าตา ตอนนี้ก็ยังโดนคนที่ว่าเฮ้ยหน้าไม่เห็นสวยเลย เขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบหนู แล้วเวลาโดนคอมเมนต์พวกนี้หนูทำยังไง ตอนหนูเพิ่งเดบิวต์ด้วยความที่หนูหน้าเด็กมาก หนูก็พยายามเปลี่ยนตัวเอง เวลาถ่ายรูปก็จะเกรง พอผ่านมาเรื่อยๆ หน้าเราก็เปลี่ยนไปตามธรรมชาติ เอาจริงๆ ด้วยความที่เราเป็นเรา มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่ารักตัวเองให้มากที่สุดดีกว่าค่ะ ไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไง สุดท้ายแล้วคนที่จะอยู่กับเราก็คือตัวเรา แอลลี่มีความคิดที่ดีมากเลยค่ะ ซึ่งที่ทุกคนรักและเอ็นดู ก็เพราะว่าความเป็นตัวตนของแอลลี่นี่แหละ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เลย